หยุดก่อน หนูนุชไอ้จืด ใครเอาสายสิญจน์มาล้อมบ้านอย่างนี้แล้วพี่จะเข้าไปได้ยังไง ช่วยแกะสายสิญจน์ให้พี่หน่อยนะพี่จะเข้าไปง้อเมีย อ้าว สายสิญจน์ ใครเอาสายสิญจน์มาล้อมบ้านอย่างนี้ ไอ้เลิง นี่ไอ้เลิงเอาสายสิญจน์พวกนี้ออกได้ไหม ฉันจะเข้าไปง้อเมียจ๋าฉัน ทำไมไม่ได้ยินอีก ฉันบอกให้ดึงสายสิญจน์พวกนี้ออก
มาแล้วมาแล้ว
เยอะๆเลยหลวงพ่อ
นิมนต์ทางด้านเลยครับหลวงพ่อครับ
ผมเยอะๆเลยค่ะ
ทางประตูเลย
จืดนี่ฝีมือแกใช่ไหมจืด
หลวงพ่อครับขอเน้นๆนะฮะขอเน้นๆนะหลวงพ่อครับผม
โอ้โห เป็นไง เต็มเต็ม
อยู่กันคนละภพแล้ว ต่างคนต่างอยู่ไปที่ชอบที่ชอบนะ ทำบุญให้เขาแล้ว ใจเราก็เป็นสุข อย่าเบียดเบียนกัน แค่นี้ก็เป็นสุขนะโยมนะ
ครับหลวงพ่อ สกาลานะครับ ขอบใจนะไอ้เจที่ช่วยเป็นธุระให้
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองเห็นแกสองคนดีกันน่ะฉันก็ดีใจเดี๋ยวฉันไปส่งพระก่อนนะ อ้าวเจ๊ แล้วอย่าไปทำให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันอีกล่ะมันบาปรู้ไหม
เหรอ
อะไร โอ้ยอะไร
สมน้ำหน้า ดู นี่ ดูแลน้องฉันดีๆด้วยนะวัดบอกตรงๆเลยนะว่าฉันน่ะไม่เชื่อว่าคนเราจะมีเมียน้อยเพราะว่าโดนผีสิง
ไม่ต้องเป็นห่วงนะออน ผมรับรองว่าจากนี้ไปจะไม่มีเรื่องร้ายแรงเกิดขึ้นอีกแล้ว ยังไงก็ต้องขอบคุณออนด้วยนะ ที่อยู่เป็นเพื่อนนุชตอนที่ผมไม่อยู่
รีบไปเถอะค่ะพี่ออนลูกค้ารอนะ
แกเนี่ยนะพอดีกับผัวแล้วก็ไล่ฉันเลย ไปแล้วไปแล้ว
หยุดก่อน หนูนุชไอ้จืด ใครเอาสายสิญจน์มาล้อมบ้านอย่างนี้แล้วพี่จะเข้าไปได้ยังไง ช่วยแกะสายสิญจน์ให้พี่หน่อยนะพี่จะเข้าไปง้อเมีย
แกะให้ไม่ได้หรอกครับ ผมไม่ใช่เจ้าของบ้าน
และคนที่ให้ทำแบบนี้ก็ ไม่ใช่พวกเราด้วยค่ะ
โอ้ เมียจ๋า นี่ข้ามคืนยังไม่หายงอนอีกเหรอจ๊ะ ทำไมใจร้ายกับผัวแบบนี้ แล้วผัวจะไปอยู่ที่ไหน
แต่ก่อนก็ไม่ชอบอยู่ที่นี่ ถ้าท่านว่าเป็นผีก็ไปอยู่ที่ชอบที่ชอบ คุณชอบที่ไหนก็ไปที่นั่นเถอะ
สองคนคือสองรัก รักเชื่อมกันด้วยวิญญาณ รักมันเต่งตึง รักมันเข้าถึง รักโดนก่อการโดนดึงวิญญาณมาอยู่กับเธอ ไม่ได้เจ้าชู้แค่อยากไปดูเธอหลายคนไม่ได้ซุกซนแค่อยากปะปนกับคนน่า